เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เดอะเต๋า247 ตีข่าวใหญ่ธีราทรกำลังจะมีโอกาสผนึกกำลังแข้งท็อปทีมชาติเวียดนามนะ โดยเต๋า247 ตีข่าวใหญ่มาว่าธีราทรนั้นกำลังจะมีโอกาสผนึกกำลังแข้งท็อปทีมชาติเวียดนามโดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเดอะเต๋า247 รายงานข่าวนะว่าธีราทรบุญมาทันกำลังจะเป็นเพื่อนร่วมงานของดังวันลำในครั้งนี้ โดยเป็นที่ทราบกันดีนะว่าเซเรโซโอซาก้ากำลังมองหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์อย่างทางธีราทรบุญมาทันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางฝั่งซ้ายหลังจาก2เสาหลักเรสเกะยามานากะและก็ยูสเกะมารุฮาชิต้องพักระยะยาวเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บซึ่งนั่นทำให้ธีราทรบุญมาทันจะได้ร่วมงานกับทางดังวันลำในด่านระดับท็อปมือหนึ่งของทางเวียดนามในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นจริงใช่ไหมนะฮะเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วธีราทรก็มีข่าวถี่ซะเหลือเกินช่วงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ TN รายงานทีมชาติไทยกำลังกังวลใจเมื่อเห็นผลการแข่งขันของ U19 ปีเวียดนามโดยงานนี้นะผมสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามทันเหนียนรายงานข่าวนะว่า U19 ปีเวียดนามทำให้ไทยต้องระวังหลังเอาชนะทีมชั้นนำของวีลีกโดย U19 ปีทีมชาติเวียดนามทำให้คู่ต่อสู้ในการแข่งขัน U19 ปีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องระวังหลังเอาชนะสโมสรไฮพง 1-0 ซึ่งเป็นผู้นำในศึกวีลีก 2022 ก่อนจะบินไปยังอินโดนีเซียซึ่งเวียดนามมีนัดกระชับมิตรนัดสุดท้ายจบลงด้วยชัยชนะ 1-0 เหนือสโมสรไฮพงทีมที่เป็นผู้นำวีลีกในครั้งนี้โดยการเตรียมความพร้อมของทางโค้ชดินเดินนำด้วยผลการแข่งขันที่น่าประทับใจก่อนจะบินไปที่อินโดนีเซียวันที่ 28 มิถุนายนโดย U19 ปีเวียดนามมีชัยชนะที่น่าประทับใจมากเลยนะฮะกับสโมสรไฮพองซึ่งเป็นผู้นำวีลีก 2022 ในตอนนี้ด้วยคะแนน 8 แต้มหลังจากลงแข่งขันไปแล้ว 4 นัดเป็นการเผชิญหน้ากับทีมใหญ่ที่มีประสบการณ์และก็มีนักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพซึ่งนั่นทำให้ทีมคู่ต่อสู้โดยเฉพาะไทยในศึก AFF U19 ปีจำเป็นต้องระวังนะโดยศึกฟุตบอล AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ทีมชาติเวียดนามอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางไทย อินโดนีเซีย เมียนมา บรูไน และก็ฟิลิปปินส์ส่วนกลุ่ม B นั้นก็จะมีมาเลเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ สปป.ลาว และก็ติมอร์เลสเตซึ่งเวียดนามมีคิวพบกับทางทีมชาติไทยวันที่ 10 กรกฎาคมที่ถึงนี้เป็นว่างานนี้อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดไทยต้องกล้าเล่นกล้าลุยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ นายกสมาคมเยี่ยมชมการฝึกซ้อมช้างศึก U19 ปีก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ ชมด้วยตาตนเองพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมและถามสารทุกข์สุขดิบของทัพช้างศึก U19 ปีก่อนเดินทางไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 กรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยงานนี้นะผมความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกาพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางเยี่ยมชมการฝึกซ้อมและสอบถามสารทุกข์สุขดิบความเป็นอยู่ของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีแบบเว้นระยะห่างณสนามภายในพัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีสำหรับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเก็บตัวมาตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาและก็อุ่นเครื่องไป 2 นัดก่อนจะเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียวันที่ 19 มิถุนายนนี้เพื่อทำศึกชิงแชมป์อาเซียนระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 กรกฎาคม ปี 2565 ทางนี้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีอยู่ในสาย A ร่วมกับทางอินโดนีเซีย เมียนมา เวียดนาม บรูไน และก็ฟิลิปปินส์มีโปรแกรมในศึกชิงแชมป์อาเซียน U19 ปีดังต่อไปนี้ วันที่ 2 กรกฎาคม ไทยพบฟิลิปปินส์ที่สนามแพทริออตคันรับฮาก้าเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 4 กรกฎาคม เมียนมาพบกับทางไทยที่สนามแพทริออตคันรับฮาก้าเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 6 กรกฎาคม อินโดนีเซียพบกับทางไทยที่สนามแพทริออตคันรับฮาก้าเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 8 กรกฎาคม ไทยพบบรูไนที่สนามแพทริออตคันรับฮาก้าเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม เวียดนามพบกับทางไทยที่สนามมัดญาติเสนายันเวลา 20 นาฬิกา ส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 13 กรกฎาคม และรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 15 กรกฎาคม ที่สนามแพทริออตคันรับฮาก้าในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร นายกถึงต้องลงมาดูเองในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จากโค้ชสู่เจ้าของโรงแรมอิสระศรีทโล โดยอดีตนักฟุตบอลที่เคยติดธงเล่นฟุตบอลเยาวชน 17 ปี ชิงแชมป์โลกที่อียิปต์ซึ่งเป็นชุดเดียวในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลชายที่ได้ไปอวดฝีเท้าในเวทีโลกก่อนจะผันตนเองมาเป็นโค้ชฟุตบอลทั้งระดับสโมสรและก็ฟุตบอลเยาวชนของทีมชาติในครั้งนี้วันนี้โค้ชละอิสระศรีทโรที่เพิ่งโบกมือลา PT ประจวบ FC เพื่อจะกลับบ้านเกิดสุพรรณบุรี FC โดยเหตุผลต้องดูแลธุรกิจของตนเองหลายคนสงสัยนะว่าธุรกิจอะไรที่โค้ชพระต้องดูแลถึงขนาดยอมทิ้งเงินเดือนเป็นแสนจาก PT ประจวบเพื่อจะไปทำในครั้งนี้โดยธุรกิจที่ว่านั้นก็คือการเปิดโรงเรียนซึ่งมีหลักสูตรเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นหลักไม่ใช่อะคาเดมี่แต่เป็นมากกว่าอะคาเดมี่เพราะโรงเรียนนี้รองรับนักเรียนระดับมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายแม้จะสอนเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นหลักก็ตามแต่ก็รองรับหลักสูตรโรงเรียนทางไกลนั่นหมายถึงการเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้จะมีวิชาสามัญสอนควบคู่ไปกับฟุตบอลและเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการรองรับเมื่อจบแล้วก็นำเป็นวุฒิการศึกษาไปได้เลย โดยโค้ชรัฐเนี่ยเผยนะว่าก่อนหน้านี้ตนเองก็คิดจะเปิดเป็นแค่อะคาเดมี่แต่ได้รู้จักกับดร.ชัชวาลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรการศึกษาแนะนำให้เปิดเป็นแบบโรงเรียนไปเลยดีกว่าโดยร่วมมือกับทางสมาคมผู้ฝึกสอนและกระทรวงการศึกษาด้านศึกษาทางไกลทำเป็นโรงเรียนสายสามัญไปเลยดีกว่าไหม โดยเรามีหลักสูตรเกี่ยวกับฟุตบอลให้เลือกเรียนถึง 13 สาขาใช้ชื่อโรงเรียนนะว่า TFCA ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของผมเองบนเนื้อที่ 9 ไร่มีสนามซ้อมฟุตซอลมีอาคารที่พักอาคารเรียนโรงอาหารนี่คือโรงเรียนฟุตบอลแห่งแรกของประเทศไทยนะ สำหรับหลักสูตรในการเรียนด้านฟุตบอลนั้นเด็กนักเรียนจะเริ่มเรียนตั้งแต่ม.1 โดยมากินนอนและก็เรียนอยู่ที่นี่เลยมีสอนวิชาปกติซึ่งเป็นวิชาสามัญกันอีกด้วยและอีก 90% จะเป็นด้านฟุตบอลเป็นเหมือนการผสมผสานกันของหลักสูตรการศึกษาทางไกลบวกกับฟุตบอลในครั้งนี้ โดยที่เปิดอยู่ตอนนี้ก็มี 13 สาขาอย่างเช่น Fitness Coach ผู้ตัดสิน มีเดีย นักวิเคราะห์เกมฟุตบอลผู้ช่วยโค้ชและอื่นๆอีกมากมายซึ่งช่วงม.ต้นจะเรียนทั่วไปก่อนและค่อยเลือกเน้นไปตอนเมื่อขึ้นม.ปลายว่าคุณอยากจะเป็นอะไรในวงการฟุตบอลเรามีวิทยากรที่เชี่ยวชาญมาเป็นอาจารย์ในแต่ละสาขาและจะมีการเชิญวิทยากรที่เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เฉพาะด้านกันอีกด้วยแต่เด็กก็จะต้องเรียนวิชาสามัญกับอาจารย์ในโรงเรียนของเราด้วยนะในหลักสูตรการศึกษาทางไกลซึ่งอาจจะใช้การเรียนออนไลน์และมีการสอบตามภาคปกติในครั้งนี้ณตอนนี้โรงเรียน TFCA ของโค้ชพระมีนักเรียนโรงเรียนตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายอยู่ประมาณ 70 คนซึ่งเรานั้นตั้งเป้าไว้ที่ 100 คนไม่อยากจะให้มากไปกว่านั้นเพราะจะรองรับไม่ไหวเนื่องจากต้องเน้นด้านคุณภาพการสอนที่เข้มข้นโรงเรียนฟุตบอลแห่งนี้จะผลิตนักเรียนที่มีความตั้งใจอยากทำอาชีพเกี่ยวกับฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่นี่มีสอนให้หมดนะจบจากที่นี่มีวุฒิการศึกษาให้ตามปกติสามารถไปเรียนต่อที่มหาลัยได้เลยซึ่งนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นั้นก็ตั้งใจอยากจะทำงานในวงการฟุตบอล แต่จะด้านไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนในครั้งนี้ ซึ่งโค้ชลักก็ได้เผยได้ว่าตนนั้นได้ลงทุนสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาโดยใช้ทุนส่วนตัวของตนเองที่สะสมมาซึ่งก็ประมาณ 8 หลักต้นๆซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่เพิ่งเปิดโรงเรียนจึงต้องใช้เวลาในการทุ่มกับตรงนี้ให้เต็มที่เพื่อจะให้ระบบเข้าที่เข้าทางจึงยังไม่มีเวลาที่จะไปทำงานอย่างอื่นเลยเมื่อโรงเรียนนั้นเข้าที่เข้าทางแล้วผมก็พร้อมจะไปรับงานต่อโค้ชทันทีฝันของผมคืออยากสร้างบุคลากรให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างมีคุณภาพนักเรียนจบจากที่นี่ จะมีพื้นฐานความรู้ในอาชีพที่ทุกคนอยากจะเป็นในธุรกิจของฟุตบอลอย่างแน่นอนครับในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ